วิธีนี้จะทำให้ผู้รับเหมาเสนอราคาให้คุณอย่างรวดเร็ว ความเร็วก็ช่วยให้เราต่องานได้เร็วขึ้นเนาะ บริษัทเราบางทีต้องมีเทียบ2ราย3รายเพื่อจะดูราคาใช่ปะ ถ้าเกิดเราทำแพทเทิร์นที่มันง่ายให้กับผู้รับเหมาเสนอ มันก็จะยิ่งดี เพราะไอ้งานสั่งจ้างงานสั่งทำบางทีมันต้องไปดูหน้างานใช่ปะ มันเสียเวลา ถ้ายิ่งเราไปเทียบบางบริษัทเราเทียบอยู่บ่อยๆกับเจ้านั้นอ่ะ เขาเห็นว่าไม่ค่อยได้งานเขาจะไม่ไป เพราะว่าเขามีค่าใช้จ่าย ดังนั้นเราต้องหาวิธีที่จะทำให้ผู้รับเหมาเสนอให้เราอย่างง่ายๆ เราต้องถอด BOQ ออกมาเองให้เห็นชัดว่างานเนี้ยมันมีอะไรบ้างที่ต้องทำ ใช้วัสดุกี่ชิ้นยังไงให้เห็น แล้วก็ส่งให้ผู้รับเหมาเสนอเธอหยอดราคามาตรงนี้ซิงานนี้เธอคิดยังไง ถ้าสมมติฉันให้เธอซื้อทั้งของทั้งแรงให้หยอดมาเลยนี่ราคาของอันนี้ราคาแรง ทำช่องให้เขาหยอดค่ะ มันจะง่ายมาก ส่งให้ใครใครเห็นก็อันนี้น่าทำให้ มันต้องเริ่มจากที่เราเนาะ เราอยากได้ราคาที่รวดเร็ว เราก็ต้องทำข้อมูลที่เขาเห็นอย่างง่ายๆ มันจะได้เสนอราคาอย่างรวดเร็ว อย่างบริษัทเราเมื่อกี้ที่ครูบอก เอ้ยจะต้องมีคู่เทียบว่ะ เราก็ต้องทำให้มันง่าย ยิ่งบริษัทเราไม่ได้มีสัมพันธ์ที่ดีกับซัพพลายเออร์อีก กับผู้รับเหมาอีก คือใครให้ถูกฉันก็เอาเจ้านั้น คุณก็ต้องทำที่มันง่ายที่สุดที่จะให้ผู้รับเหมาให้ซัพพลายเออร์เขาเสนอราคาง่ายๆ โดยที่เขาไม่มีต้นทุนเพิ่ม เพราะถ้าเขามีต้นทุนเพิ่มเมื่อไหร่ แล้วเขาดูว่าโอกาสการได้งานเขาน้อย เขาจะไม่ทำให้ เราก็จะได้เจ้าที่มันราคาแพง ที่ไม่ใช่เหมาะสมกับบริษัทเรา เราก็จะได้เจ้าพวกนั้นไป เราต้องทำให้มันง่าย เราต้องมีการสานสัมพันธ์ที่ดีกับผู้รับเหมาของเรา มันก็ต้องมีเจ้าหลักเจ้าประจำที่เราใช้เนาะ มันเข้าขาคุ้นมือกัน บางทีมีงานเพิ่มลดนิดหน่อย เขาก็ไม่มาคิดเพิ่ม 3% 5% ก็ถือว่าปล่อยผ่าน ถ้าเป็นเจ้าหลักๆด้วยกัน มันจะเป็นแบบนั้น มันจะไม่มาคิดเล็กคิดน้อย ซึ่งไอ้ตรงคิด 5% 10% เดี๋ยวคุณจะไปเล่าให้คุณฟังอีกที ทำไงให้มันเป็นมาตรฐานเนาะ พูดอย่างเงี้ยมันเหมือนแบบไม่เป็นมาตรฐานเลย เราต้องทำข้อมูลให้ผู้รับเหมาเสนอราคาง่าย เราต้องแตก BOQ ออกมาค่ะว่าในงานนั้นมันมีอะไรบ้าง มีวัสดุอะไรที่ต้องใช้ เป็นงานอะไรที่ต้องทำ เราต้องแจกแจงไปให้ชัดแบบนี้ ผู้เสนอราคาจะได้ง่ายและรวดเร็ว อันนี้เป็นวิธีที่คุณต้องคิดแหละ ว่าคุณจะทำไงให้ผู้รับเหมาเสนอราคามาง่ายๆ เพราะคุณต้องเทียบราคาต้องหาอยู่ตลอดเนี่ย เราต้องทำให้เขาง่าย เพื่อที่เขาจะได้ไม่มีต้นทุนเพิ่ม เหมือนอย่างที่ครูบอกเมื่อกี้เนาะ คุณต้องทำแบบนั้น ในเรื่องวิธีการ วิธีแก้ปัญหา ที่จะไม่ให้มีผลกระทบต่อไปอีก แก้ปัญหาในเรื่องต้นทุนในเรื่อง cost ในเรื่องระยะเวลาการทำงาน ในคอร์สคู่มือจัดซื้อจัดจ้างครูมีสอนไว้นะ คุณเป็นผู้นำเนี่ยเหมาะมาก เพราะคุณต้องเป็นคนมอบหมายงาน เพราะคุณต้องเป็นคนวางกำลังคน คุณต้องเห็นงานทั้งหมดว่ามันมีทำอะไรบ้าง ใช้เวลาประมาณเท่าไหร่ ในคอร์สคู่มือจัดซื้อจัดจ้างครูสอนให้คุณบริหารงานจัดซื้อได้ สอนให้คุณลง detail ได้ พอคุณลง detail ได้ คุณจะเห็นว่าคุณจะต้อง up อะไร แก้ปัญหาแบบไหน แล้วเวลาคุณแก้ปัญหาไป ผลกระทบมันจะไม่เกิดไปที่อื่น เพราะคุณรู้ว่าทำแบบนี้ ผลลัพธ์มันจะเกิดแบบนี้ ในคอร์สนั้นเหมาะมากนะ เหมาะกับคนเป็นผู้นำผู้บริหารมาก มันเหมาะกับคนทำจัดซื้อแหละ แต่เหมาะที่สุดกับคนเป็นผู้นำผู้บริหาร เพราะมันเป็นองค์รวมทั้งหมด รู้ทุกส่วนงานจัดซื้อ ทั้งบริหาร ทั้งการปฏิบัติ ทั้งโฟร์ฟอร์ม ขบวนการในนั้นมีหมดเลย ครูขอให้คุณมีปัญญา ตื่นรู้ในสิ่งที่คุณทำเนาะ เข้าใจงาน แก้ปัญหามันได้ ขอให้คุณปล่อยวางในสิ่งที่ทำด้วย ไม่ต้องเครียดจนเกินไป เพราะชีวิตหนึ่งเดี๋ยวมันก็จากไปเนาะ ครูขอให้คุณโชคดี เป็นเจ้าของธุรกิจก็ขอให้เจริญรุ่งเรืองยิ่งๆขึ้นไป เป็นคนทำงานก็ขอให้เติบโตในสิ่งที่ทำ ขอให้เงินเดือนเพิ่มเยอะๆ ได้โบนัส ขอให้คุณโชคดี จากใจ Kruthanya ค่ะ